สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้ก็สำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งนะครับผม สำเร็จไปแล้วอีกขั้นหนึ่งนะครับ ก็สิขอจารึกไว้ในความทรงจำนะครับ สำหรับงานกระเบื้องนะครับ งานกระเบื้องบ้านสวนของผมนะครับนี่ หลังจากที่ใช้เวลา ว้า โดนเติบอยู่เด้ ทุ่มเทกับมันเนาะ โดนเติบเลยในการปูกระเบื้องนะครับ หมดหลังเลย ใช้เวลามันยาวนานแฮงนะครับ ว่างก็ออกมาเฮ็ด ว่างก็ออกมาเฮ็ดจั่งซี้นะครับ จนมื้อนี้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เก็บครั้งสุดท้ายคือมุมนี้แหละครับ เก็บเรียบร้อยแล้ว สำเร็จทุกขั้นตอนแล้วนะครับ สำหรับงานกระเบื้อง งานต่อไปก็เป็นงานทาสีนะครับ ต่อไปผมก็สิเก็บผนังแล้วก็ทาสีนะครับ เก็บรอยที่มันแตกร้าวข้างเสาเนาะ เก็บรอยแตกร้าวข้างเสาแล้วก็สิทาสี เดี๋ยวสิพาเพื่อนๆไปชมนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอออกโตซะก่อนเนาะครับเนาะ ว่าบ่ได้ต้องการที่จะอวดอ้างอิหยังทั้งสิ้นนะครับพี่น้อง ให้คิดว่าเป็นฮับแรงบันดาลใจเนาะ ในการสร้างบ้านของตัวเองสวยๆจักหลังหนึ่งเนาะ เพราะว่าเฮาทุกคนเนาะ เฮาเกิดมาเฮาก็บ่ได้ต้องการอิหยังมากมายเนาะ ขอต้องการแค่มีบ้านหลังงามๆ อยู่นำเพิ่นจักหลังหนึ่งเนาะพี่น้อง ในชีวิตเนาะ บ้านหลังนี้ยาว 14 เมตรเด้ครับ โอ้ย บ่แม่น 18 เมตรครับ 18 เมตร รวมทั้งมุกหน้าบ้านนะครับ มุกหน้าบ้านที่ปูกระเบื้องแล้วนี่แหละครับ ที่ยารองกระเบื้องแล้วไปแล้วนะครับ ก็ทำด้วยตัวเองหมดทุกอย่างเลยนะครับพี่น้อง ทำด้วยตัวเองหมดเลยนะครับ มีส่วนที่จ้างก็คือ ขึ้นโครงหลังคานะครับ ขึ้นโครงหลังคานะครับ ขึ้นเสา เว้าง่ายซะ ตั้งเสาแล้วก็ขึ้นโครงหลังคาเนาะ นี่เป็นส่วนที่จ้างเพิ่น เพราะว่าเฮาบ่สามารถเฮ็ดคนเดียวได้เนาะ <laughs> ตัวที่ขึ้นโครงนี่ก็เริ่มจากนี่แหละครับ เริ่มจากประตูหน้าบ้านนี่ เริ่มจากประตูหน้าบ้าน บ่ได้รวมมุกนะครับ รวมมุกก็คือผมมาต่อเติมเองนะครับ มาขึ้นโครงหลังคาแล้วก็ต่อเติมเองกับลูกกับหลานเนาะ เห็นว่ามันแคบ ก็เลยมาขึ้นเองแล้วก็ต่อออกไป กับครัวนะครับ ครัวนี่ผมก็ต่อเติมเองนะครับ นี่ ส่วนที่จ้างเขาก็คือสุดผนังตรงนี้นะครับ ตรงประตูนี่เนาะ ประตูออกไปครัวนี่ เป็นเสา 12 ต้นเนาะ เป็นเสา 12 ต้นนะ ที่จ้างเพิ่นนะ ลงเสาแล้วก็ขึ้นโครงหลังคาให้ โดยงบ 160,000 บาทนะครับ รวมอุปกรณ์เนาะ กับค่าจ้างเพิ่น หลังจากนั้นผมก็เริ่มลุยเองเลย ก่อผนังนะครับ ก่อผนัง ทุกผนัง ก่อหมดทุกผนังเลยกับแม่บ้านนะ กับแม่บ้านลุยซอยกันเนาะ วันหยุด วันหยุดก็บ่ได้ไปไสเด้ เข้าสวน ลุยก่อผนัง ตั้งหน้าต่าง ตั้งประตู โอ้ย เฮ็ดเองจนหมดทุกอย่างนะครับ เฮ็ดเองว่าแม่นหมดทุกอย่างเลยนะครับ บ่ได้เป็นช่างเด้พี่น้อง ต้องออกโตก่อนอีกแล้ว <laughs> บ่ได้เป็นช่างครับ แต่เรียนรู้จากยูทูบครับพี่น้อง ผมเรียนรู้จากยูทูบนะครับ อาศัยยูทูบเป็นอาจารย์เนาะ ตัวใดบ่เข้าใจก็เปิดยูทูบแล้วครับ เบิ่งว่า โอ้ เขาตั้งจั่งใด เขาใส่สายวัดจั่งใดจั่งใดนะ ออกมาจนเป็นรูปเป็นร่างออกมาประมาณนี้แหละครับ บ้านหลังนี้มีอยู่สองห้องนอนนะครับ สองห้องนอนกับสองห้องน้ำเนาะ สองห้องน้ำ นี่เป็นห้องหนึ่งเนาะพี่น้อง นี่เป็นห้องหนึ่ง นี่เป็นห้องหนึ่ง แล้วก็มาทางนี้ก็เป็นห้องหนึ่ง ห้องนี้จะมีห้องน้ำในโตนะครับ มีห้องน้ำในโตห้องหนึ่ง ห้องน้ำก็เสร็จไปหมดแล้วครับ เหลือแต่ทาสีฝ้าคือกันครับ ห้องน้ำก็ปูกระเบื้องไปสุด ด้วยฝีมือเจ้าของคือเก่าครับพี่น้อง <laughs> เรียนรู้คือเก่าครับ นี่ประตูเห็นบ่ครับ สวยเลยครับ ประตูห้องน้ำ คัดสรรได้เองเลยนะครับ ตามใจที่เฮามักเลยเด้ อยากได้แบบใดเฮาก็คัดสรรแบบนั้นเนาะ แล้วก็ครัวนะครับ ครัวนี่มาเติมเองหมดเลยครับ ขึ้นโครงหลังคากับลูกกับหลานเนาะ แล้วก็ไล่ต่อเติมออกมา เพราะว่าเบิ่งไปเบิ่งมามันคือยังหลังน้อยเพิ่นว่า แม่บ้านเพิ่นว่านะ เนี่ย เอาครัวให้แน่เพิ่นว่า เติมครัวออกมาอีก 4 เมตรเนาะ รวมทั้งซิงค์ตัวนี้นะครับ ซิงค์ตัวนี้ก็สร้างเองครับ นี่สร้างเองหมดเลย ครั้งแรกเลยครับ ครั้งแรกคือกันครับ นี่ซิงค์นี่เฮ็ดออกมาได้ส่ำนี้นะครับนี่ เริ่มจากเจาะผนังพุ้นล่ะครับ เจาะผนังแล้วก็ลุยลุยลุยเข้าซิงค์ เข้าบานซิงค์มันจนเรียบร้อยเป็นรูปเป็นร่าง สวยๆ งามๆ จั่งซี้แหละ ย่องเจ้าของแหน่จักหน่อยเนาะ <laughs> ในครัวก็มีห้องน้ำอีกห้องหนึ่งครับพี่น้อง นี่ห้องน้ำห้องหนึ่งเป็นลายเป็ดน้อยเด้ นี่แม่บ้านเพิ่นเลือกผนังลายเป็ดน้อย นี่ห้องน้ำห้องหนึ่ง ถ้าบอกถึงแม่บ้านก็สุดยอดอีหลีเลยครับ แม่บ้านผม เสามุกหน้าบ้านสามต้นแม่บ้านผมก่อซอยจนเรียบร้อยนะครับ โอ้ ฝีมือแฮงนะครับ ฝีมือแฮง ขึงเชือกให้เพิ่น เพิ่นก็ใส่เลย อ่ะ สู้สู้สู้เฒ่าวะ จนออกมาเป็นรูปเป็นร่างเนาะ ฝ้านี่ก็ขึ้นเองครับ นี่ฝ้านี่ ฝ้านี่ โอ้ย บ่อยากเว้าเลยพี่น้องเอ้ย ผมใช้เวลาอยู่ 2 ปีเลยครับ สำหรับงานฝ้า เพราะว่าเป็นงานชิ้นแรกเลยนะครับ งานฝ้าชิ้นแรกที่ผมทำนะ ฝ้าเรียบ ฝ้าฉาบเรียบเนาะ ครั้งแรกเลยที่ทำ แล้วก็เป็นฝ้าหลุมอีกต่างหากเด้ครับพี่น้อง เป็นฝ้าหลุมเห็นบ่ ใส่หลุมอย่างดีนะครับ งานไฟ งานไฟก็เรียบร้อยหมดนะครับ ไฟนี่เป็นไฟผนัง ฝังผนังนะครับนี่ เจาะฝังผนังปุ๊บเลย ออกแบบเองครับ แล้วก็เดินไฟเองหมดทุกจุดคือกันครับ คันเว้าไปเว้ามาก็สิว่าคุยยกยอแต่เจ้าของเนาะ แต่ว่ามันเฮ็ดได้อีหลีนะครับพี่น้อง เรียนรู้จากยูทูบคือเก่าครับ นี่ไฟเจาะแล้วก็วางท่อ โอ้ย คันผู้ใดเป็นเพื่อนผมตั้งแต่แรกๆ เนาะ ก็สิเห็นเนาะ เห็นว่าผมถ่ายเป็นระยะระยะลงเฟซบุ๊กอยู่ได้ แต่ก่อนผมบ่ทันได้เปิดโหมดมืออาชีพเนาะ ผมก็ถ่ายลงเป็น มื้อนี้ก็เอาความเก่ามาเว้าให้พี่ให้น้องฟัง <laughs> นี่ล่ะครับ เพื่อมันสร้างแรงบันดาลใจให้พี่ให้น้องเนาะ ผู้ใดที่อยากมีบ้านเป็นของเจ้าของเอง งามๆ จักหลังหนึ่ง เฮาก็ค่อยเติมนะครับ บ่ได้ใช้เงินก้อนเดียวเด้อครับพี่น้อง ค่อยเติมเข้าไปทีละเล็กทีละเล็กนะครับ เฮาสิเฮ็ดหยังเฮาก็จกเงินเฮ็ดนะครับ เนาะ ดีอย่างหนึ่งคือเฮ็ดด้วยตัวเอง เฮาบ่เป็นหนี้ครับ หนี้เฮาบ่มีครับ ค่อยเติมครับพี่น้อง เฮามีหยังเฮาก็ค่อยเติม เฮาสิเฮ็ดหยังเฮาก็ค่อยเติม ค่อยซื้อนะ แล้วก็จดรายการไว้นะ มาฮอดมื้อนี้นี่ เห็นกว้างว่า เห็นยาวๆ 18 เมตรนี่ ใช้เงินบ่ทันถึง 500,000 เด้อครับพี่น้อง ใช้เงินบ่ทันถึง 500,000 ครับ นี่ แต่คันเฮาจ้างนี่มันบ่อยู่เด้อครับพี่น้อง มันทะลุไปแล้วครับ ทะลุไปไกล เผลอๆ ก็แปะล้านครับ แปะล้านแล้วครับ นี่เฮาก็ค่อยเรียนรู้เอาเนาะพี่น้องนี่ เห็นบ่ เรียนรู้เอา ตัวใดเฮาบ่ฮู้เฮาก็เปิดยูทูบครับ ใช้อาจารย์ในยูทูบเพิ่นลงให้เบิ่งหลาย บ่อึดบ่อยากว่าเริ่มต้นเฮ็ดจั่งใด ไปจั่งใดมาจั่งใดเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็คุยมาโดนแล้วเนาะ ย้านพี่น้องรำคาญเนาะ ก็สิจบเพียงแค่นี้แหละครับบาดนี้
โอกาสหน้ายังมาคุยกันใหม่ สวัสดีครับ